ครับ สวัสดีครับวันนี้ทาง G WATCH Limited Japan ครับ ก็จะมารีวิวนาฬิกา G-Shock Limited อีกหนึ่งรุ่นครับ ซึ่งออกใหม่ล่าสุดเลย ก็จะเขาเรียกว่าอะไร ทำร่วมกับEarthwatch Japan นะครับ ก็ ตัวนี้จะมาในทีม ของนกฮูกปลานะครับ ซึ่งเป็นตระกูลนกฮูกที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็ใกล้จะสูญพันธุ์ ก็เลยเอามา collab กับ G-Shock กับ มูลนิธิ Earthwatch Japan นะครับ ก็ทำนาฬิกาตัวนี้ออกมานะครับ ก็ตัวนี้เป็นโมเดลที่ 2 แล้วนะ นับจากปี 2023 ปีนี้ 2024 ก็จะใช้โมเดลเจ้าตัว GW 9500 นะครับ ซึ่งเหมือนจะเอามาแทนไอตัว Lengman นะครับ Lengman ไอตัว GW 9400 ตัวนี้จะเป็น Mudman GW 9500 นะครับ ก็เป็น 2 ปีติดแล้วนะ ที่เอามาทำ กับ Earthwatch Japan นะครับ ก็รหัสรุ่นที่ จะมาให้ชมวันนี้ครับ ก็จะเป็นGW 9501KJ-8JR นะครับ ก็ตัวกล่องเป็นตัว เป็นกระดาษ สีเทา แล้วก็มี เหมือนคล้ายๆป้ายสีทองนะแต่เป็นกระสี เป็นโทนกระดาษนะฮะ Love the Sea and the Earth นะครับ ก็ อยู่ใน ซีรีส์ Love the Sea นะครับ เดี๋ยวเรามาดู เจ้าตัวเรือนข้างในกัน ครับก็กล่องด้านใน ก็ด้านในก็จะมีกล่องนาฬิกาตัวหลักนะครับ ด้านนอกก็จะมีคู่มือ ครับ ส่วน กล่องหลักก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เหมือนกล่องนอกครับ ครับนี่คือ หน้าตาเจ้าตัว G-Shock Mudman GW 95 นะครับ 9501 นะครับ ก็จะทำออกมาเป็นทีมของนกฮูกปลานะครับ สีนกฮูกปลา เดี๋ยวเรามาดูตัวเรือนนาฬิกากัน ก็อันนี้คือป้าย ราคานะครับ ก็จะเป็น G-Shock Earthwatch Love the Sea and the Earth นะครับ แล้วก็ชื่อรุ่น แล้วก็ราคาป้าย ก็จะประมาณนี้ ส่วน โมเดลที่มาทำก็เป็นตัว Mudman นะครับ หน้าจอก็จะใหญ่ ดูเวลา อะไรง่ายนะครับ เข็มตรงเข็มทิศ ชัดเจน ดูแบบเต็มจอเลย เต็มจอ LCD เลย ครับ ก็ตัว มาดูเขาเรียกว่าอะไร ส่วนประกอบนะครับ ก็คือกรอบ เป็นโลหะ สีทองนะครับ แล้วก็จะมี ตัวกันกระแทกเป็น สีดำนะครับ สีดำ แล้วก็เป็นหมุดดำครับ กลม ปุ่มกดไฟพูดไม่ถูกปุ่ม กดไฟครับ ก็จะเป็นตัวสีดำนะครับ ทั้ง ตัวโหมดตัวอะไรด้วย ก็จะเป็นปุ่มดำหมดเลยนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ Mud resist กันโคลนครับ แล้วก็เป็นระบบ triple sensor ครับ เซนเซอร์ 3 ตัวนะครับ ตัวนี้ ป้ายก็จะเขียน Mud Resist Carbon Core Guard นะครับ จอ LCD ครับ เป็น Triple Sensor ตัว band tag นะครับ สายรัดก็จะเป็น สัญลักษณ์ของ Earthwatch Japan นะครับ ตัวล็อกสายก็จะเป็นสีเงิน ตัวล็อกสายสีเงินนะครับ ตัวเรือนหน้ากรอบสีทอง ครับกรอบดำแล้วก็ตัวต่อสายกับตัวเรือนก็จะเป็นสี เขาเรียกว่าอะไรสีกากีเนาะออกเป็นแนวกากี ตัวสาย จะออกเป็นสี ดำเทาๆนะ น่าจะเป็นออกเป็นดำเทาแล้วกัน ทั้งสายสั้นสายยาวนะครับ ส่วนฝาหลัง ก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับ Love the Sea and the Earth นะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ว่า ทำออกมา สีสันโทนมืดๆแต่ว่า ดุดันนะ เพราะว่ามีสีทองขึ้นมาทำให้ตัด แล้วมันดูแบบ ดูมีราคามีเสน่ห์ขึ้นมานะครับสีทอง ตัวนี้ใส่ ใช้งานก็สวยนะ เพราะสีสันไม่ได้ฉูดฉาด ถ้าเป็นรุ่นตัวก่อนตัวที่เป็นกิ้งก่าอีโกนาก็จะเป็นสีเขียว ปีนี้มาในทีมของนกฮูกนะครับ เป็นตัวที่2ละ เป็น2ปีที่เอามัดแมนมาทำนะครับแทนตัวเล้งแมนครับ ก็เอามาให้ชม คร่าวๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครสนใจก็เข้ามาทักที่เพจ G WATCH Limited Japan ครับ ที่เพจ Facebook ก็ได้นะครับ สอบถามสั่งซื้อได้ ก็วันนี้ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีตัวใหม่มาเดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวให้ดูอีก วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ